เขาเว้าจั่งใด๋เด้อนี่แม่ว่า ฟังเสียงเว้า แม่นหยังล่ะบาด มาแต่ไสล่ะบาด ฟังเสียงเว้า มึงสิเอ่ยจั่งใด๋ บ่เป็นเขาสกิวแม่นบ่ฮะ ฟังเสียงเว้า
เว้า
แน่ คือดังมาวีวี
เออ จีจีวีวีวี
มาคือไก่เคียขี้
เอ้ย ขี้ขี้ขี้ไป
กินขี้ไปจั่งใด๋ มึงสิบอกผู้สาวกินขี้จั่งใด๋ เขาสิหนีจากคอมึงแล้ว มาคือไก่เคียขี้
ขี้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 
มาหลายของแท้ หัวเราซาซา นางเอ๋ย
อะไร
อ้ายนี่เปรียบเป็นผักอีตู่เตี้ย
มีคนโต
เอาเตี้ยมึงไปใส่
กินลาบแต่ก้อยเด้อ
กินลาบกินก้อยใช่เอ๊ะ
เอ้ย เจ๊วายมาฮอดวังสะพุงบัดนี้ โอ้ย มา โอ้ย เจ๊ตวนจะพบไหม เอา มีตังค์ไหม
มีตังค์ไหมคะ
ถ้าไม่จ่ายตังค์ไม่ได้พบตัวนะ เออ โอ้ย อยู่วังสะพุงนะครับ เจอกันนะครับ ร้านเจริญศรีคืนนี้ โอ้ย เอฟซีมาให้กำลังใจฮอดหลังฮ้าน บ่ธรรมดา ผมตัว เอฟซีมันแต่ละคนมีแต่คนงามๆ ก็มางึดคักแท้ เบิ่งหน้ามันคือกันกับถุงแกงบูดนี่ไหม คือมันสิบวมแตกเลยนะ โอ้ย โอ้โห